และหลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับสโมสร SCG Muangthong United ของเราก็เดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีต่อทันที ซึ่งคิวถัดไปก็เป็นของ LH Bank นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมทางการเงินต่างๆเนี่ยก็ได้ LH Bank ในการช่วยสโมสรของเรา อย่างรถบัสสโมสรราคาร่วม 10 กว่าล้านเนี่ยก็ LH Bank นั่นเองครับ ซึ่งการเดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครั้งนี้นะฮะ ทางสโมสร SCG Muangthong United ของเราก็นำโดยคุณวิลักษณ์โหลทอง รองประธานสโมสร SCG Muangthong United รวมถึงสตาฟโค้ชและก็นักเตะ SCG Muangthong United โดยการเดินทางมาถึงที่ LH Bank ก็ได้รับการต้อนรับจากคุณรัฐพานิชพันธ์ ประธานกรรมการบริหาร และคุณสศิธรพงศธรกรรมการผู้จัดการ LH Bank พร้อมคณะบริหารของธนาคาร Land and House จำกัดให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของผู้บริหาร LH Bank แล้วก็เจ้าโก้ดัชกรทองเหลาพูดถึงการเดินทางขอบคุณสปอนเซอร์ในวันนี้ การร่วมงานกันมาระหว่าง LH Bank กับสยามสปอร์ตแล้วก็ Muangthong United นะครับเป็นยังไงบ้างครับ 1 ปีที่ผ่านมาหลังจากปีที่แล้วมาพร้อมถ้วยแต่ปีนี้ไม่ได้ถ้วย
จริงๆแล้วไม่ว่าทางทีมฟุตบอลจะได้ถ้วยหรือไม่ได้ถ้วยนะคะต้อง ขออนุญาตเรียนว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะว่าเราได้ให้การสนับสนุนกับทีมมาเป็นเวลาตั้งแต่ช่วงต้นของระยะเวลาก็คือสักประมาณ8ปีที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำมาถึงวันนี้ทุกๆปีที่ผ่านไปเนี่ยก็รู้สึกมีความภูมิใจแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆจะได้ถ้วยหรือไม่ได้ถ้วยเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความ ภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในทุกๆปีที่ผ่านไปแล้วก็หวังว่าปีต่อๆไปในอนาคตเราได้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะในเชิงของ ทีมฟุตบอลเองสถานที่แข่งขันหรือแม้กระทั่งนักฟุตบอลนักกีฬาแต่ละท่านเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปให้การสนับสนุนในภาคส่วนที่เราสามารถทำได้คือในบทบาทของการเป็นสถาบันการเงินแต่โดยลึกๆทั้งหมดแล้วด้วยความก้าวหน้าของทีมฟุตบอลก็ดี การได้ถ้วย รู้สึกเรา มีส่วนเป็นมีความภาคภูมิใจว่าเรามีส่วนอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าไม่ว่าจะได้ถ้วยหรือไม่ได้ถ้วยอีกเหมือนกันแต่ขอให้ได้ถ้วยนะคะเราก็จะยินดีแล้วก็ภูมิใจไปด้วยกันขอบพระคุณมากเลยค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับเป็นตัวแทนของทีมขอบคุณโค้กไทยน้ำทิพย์แล้วก็ LH Bank
ครับก็วันนี้ก็ ในนามตัวแทนนะครับ ก็ขอบคุณบริษัทไทยน้ำทิพย์โคคาโคล่านะครับ แล้วก็ธนาคาร LH Bank ที่ เป็นสปอนเซอร์ แล้วก็ดูแลทีมของพวกเราด้วยดีตลอดมา แล้วก็ขอบคุณที่ ในปีต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ปีหน้าในนามตัวแทนก็จะเอาถ้วยมาให้ ได้ชมกันที่นี่ครับ
ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ อย่าง LH Bank ที่ให้การสนับสนุนสโมสรของเราตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา จริงๆแล้ว LH Bank ให้การสนับสนุนบริษัทสยามสปอร์ตมานานแล้วพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าปีหน้านะฮะสโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราจะเดินทางมาขอบคุณ LH Bank พร้อมถ้วยรางวัลฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2014 ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจสโมสร และก็ร่วมสนับสนุนสโมสรของเราในช่วงเวลาที่ผ่านมาขอบคุณครับ